นี่คือบูธที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบาร์เซโลนา Pavilion ของ Mies van der Rohe ข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้พาไปชมครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ FORMICA นะครับ ซึ่งตัวบูธเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากบาร์เซโลนา Pavilion ของ Mies van der Rohe เส้นสายจังหวะและ space เนี่ยมีความเรียบนิ่งนะครับ แต่ก็ดูทันสมัยไร้กาลเวลา ซึ่งทาง FORMICA เนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นรูปแบบที่น่าสนใจ อยากให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัสสถาปัตยกรรม ไปพร้อมกับวัสดุปิดผิวอย่าง FORMICA เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน และสินค้าไฮไลท์ดูเหมือนจะเป็นตัวนี้ครับลามิเนตผิวโลหะที่ up level ขึ้นไปอีกขั้น กับ DecoMetal by HOMAPAL ลามิเนตผิวโลหะที่จะสร้างความหรูหราให้กับงานของคุณได้เป็นอย่างดีเลยครับ เหมาะกับงานที่ต้องการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งในงานนี้เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยเลยครับ มาด้วยกันทั้งหมด 19 ลายด้วยกัน และในขั้นตอนการผลิตก็พิเศษมากๆนะครับ เพราะแต่ละแผ่นเนี่ยจะเป็นการทำมือลงรายละเอียดด้วยความประณีต ฉะนั้นแต่ละแผ่นเนี่ยจะมีความเฉพาะตัวไม่เหมือนกันสักแผ่นเลยครับ มีหลากหลายพื้นผิวนะครับ ทั้งมันทั้งด้าน ส่วนตัวผมชอบผิวด้านๆหน่อยนะครับ มันดูไม่สะท้อนจนเกินไป ดูหรูหรามีระดับไปอีกแบบ นอกจากนั้นสินค้าตัวนี้ยังช่วยลดคาร์บอนนะครับที่จะปล่อยไปสู่บรรยากาศ รับรองด้วยมาตรฐานต่างๆ หลายตัวนะครับ ฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าทั้งสวยแถมยังรักโลกด้วยครับ ต่อมานะครับสินค้าตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ในหลาย ๆ เรื่องเลยแหละ นั่นก็คือ FORMICA Door Collection คือตัวนี้ FORMICA เขาสามารถผลิตประตูออกมาเป็นบานได้แล้วนะครับ ซึ่งวัสดุลามิเนตที่ใช้เนี่ยเป็นตัวพิเศษนะครับ หรือว่า High Pressure Laminate ที่ทนทานต่อแรงขีดข่วนคราบสกปรกแรงกระแทก เช็ดทำความสะอาดง่ายแถมยังมีสีและลายให้เลือกหลากหลายเลยครับ มีเลือกทั้งสีทึบลายไม้นะครับ คือตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ สามารถเลือกใช้ลามิเนตกับตรงประตูนี้นะครับให้เข้ากับส่วนต่างๆของห้องได้ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เจ๋งไม่แพ้กัน นั่นคือ FORMICA Cabinet Door คอนเซ็ปต์คล้ายๆประตูเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่อันนี้เป็นหน้าบานตู้ หลายครั้งที่เราต้องมาลุ้นว่าช่างเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะทำงานได้ดีได้เนียบหรือเปล่า FORMICA เขาเลยคิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้น โดยทำตัวหน้าบานตัวตู้เนี่ยจากโรงงาน ขึ้นโครงและปิดลามิเนตมาแบบเสร็จสรรพมาถึงหน้างานก็ยกติดตั้ง แล้วก็ติดตัวมือจับบานพับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ลดขั้นตอนลดระยะเวลาให้งานเนียบขึ้นโดยที่ไม่ต้องมาลุ้นพี่ช่างอีกต่อไปครับ จริงๆยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายตัวนะครับที่ผมชอบมาก มาสัมผัสนวัตกรรมลามิเนตได้นะครับ ที่บูธของ FORMICA ในงานสถาปนิก 68 ณ Challenger Hall เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับสำหรับวันนี้มีเรื่องมาแชร์แค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ